สวัสดีค่ะ หมอจริงเจ้าของเพจจริงใจไดอารี่นะคะ เมื่อวานเราก็พูดถึงกันไปแล้วเนาะว่าทฤษฎีพหุปัญญาเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ความสามารถด้านเลขกับภาษาเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีถึง 8-9 อย่างด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าคุณต้องเรียนได้เกรดดีในโรงเรียนคุณถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ วันนี้หมอก็จะมายกตัวอย่างให้คุณดูเลยว่าถ้าคุณทำอะไรก็ตามที่คุณรักแล้วคุณทำให้ดีเนี่ยคุณก็สามารถร่ำรวยจากมันได้นะคะหนึ่งคือคุณเต๋อฉันทวิชช์เนาะเป็นดารานักแสดงแล้วก็นักเขียนบทรวมถึงผู้กำกับร่วมในค่ายหนังดังอย่าง GTH นะคะ สร้างมาแล้วไม่ว่าจะเป็น ATM เออรักเออเลอร์หรือกวนมึนโฮเนี่ย คุณเต๋อเนี่ยเขาทำหนังด้วยความรักจริง แล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จได้นะคะ คนที่สองก็คืออาจารย์อุเนาะที่สอนเคมีใครว่าคุณครูไส้แห้งค่ะ ไม่จริงเนาะเราเห็นอาจารย์ที่เขามีความสามารถคือเขาสามารถสอนให้ไม่ว่าใครก็ตามเข้าใจในเคมีอย่างง่ายได้เนี่ยก็จะสามารถทำให้ตรงนี้เป็นธุรกิจได้นะคะ แล้วก็อันดับที่3คือคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยเนาะเพียงแค่เขาคิดสูตรการทอดกรอบสาหร่ายให้มันกลมกล่อมมีรสแปลกใหม่เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจร้อยล้านพันล้านได้เลยนะคะ อันนี้ฝั่งเมืองไทยเนาะทีนี้มาดูฝั่งเมืองนอกบ้างรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมคะฟลิน แมกเกรี หนุ่มน้อยคนนี้อายุเพียง 15 ปีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาเป็นเชฟชื่อดังที่เคยลงนิตยสาร New York Times Magazine เลยนะคะผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาเริ่มทำอาหารตอนอายุ 11 ปี เพราะว่าเขาไม่ชอบรสชาติอาหารที่แม่ทำก็เลยไปซื้อหนังสือแล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ต ทดลองสูตรอาหารต่างๆที่เขาทำมาแล้วมันอร่อยขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เปิดร้านอาหารหน้าบ้านเล็กๆชื่อยูเรกานะคะ แล้วก็ได้รับเชิญให้ไปออกทีวีให้ไปทำอาหารให้คนดังกินมากมายนะคะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเพียงแค่เราสนใจในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปเอาไอเดียคนอื่นมาว่าต้องเป็นหมอนะ ต้องเป็นวิศวะนะ ถึงจะดีอ้าวถ้าเราไม่ชอบเราก็เป็นหมอที่ไม่มีความสุข เป็นวิศวะที่ไม่มีความสุขถูกไหมคะ แล้วคุณจะทำอย่างนั้นให้กับชีวิตตัวเองเพื่ออะไรอะเนาะ สู้มาทำในสิ่งที่เรารักดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ